สวัสดีครับนักเรียน เจอกันอีกแล้วหายไปสองวันนะครับ วันนี้เรามาคุยกันต่อในเรื่องเกี่ยวกับ population ecology นะครับสองสามบทที่แล้วเนี่ยผมแย่ๆไว้หน่อยหนึ่งว่า population เนี่ยมันมี cycle จริงหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่นเราดูไอ้กราฟของแมวลิงซ์กับกระต่ายป่านะครับ มันก็จะเห็นว่ามันมีมี oscillation นะครับ เป็นพวกง่ายมีขึ้นมีลงเป็นจังหวะของมัน นั่นหมายความว่าถ้าเราดูแล้วว่ามันเหมือนกับมันเป็น cycle นะ มีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลง บทนี้เนี่ยจะจะเหมือนกับจะตอบคำถามหรือว่าจะมาดูว่ามันมีคำอธิบายอะไรบ้างนะครับ ที่จะพออธิบายแล้วก็ยอมรับได้ว่า population เนี่ยมันมีมีการความประพฤติตัว หรือว่ามีการประพฤติตัวที่เป็น cycle นะครับ อ่ะ ไปกันนะอันนี้เราอ่าเป็นกราฟที่เป็นกราฟที่เป็นเป็นข้อมูลที่ไม่ได้เขาเรียกว่าไงฮะไม่ได้ทำ smoothing ทีนะ ก็จะเห็นชัดแหละครับว่านะครับระหว่างกระต่ายป่านะครับกระต่ายป่าเส้นทึบกับแมวลิงซ์ที่เป็น predator เนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะที่เป็นเป็น cycle อยู่นะครับมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงเป็นจังหวะแมวลิงซ์ก็เหมือนกันนะครับมีขึ้นมีลง แล้วก็เราดูเหมือนกับว่าเอ๊ะแมวลิงซ์เนี่ยนะครับมันขึ้นมีประชากรเพิ่มขึ้นหลังจากที่มีเหยื่อมากขึ้น แล้วก็มีประชากรลดลงนะครับนะเมื่อเหยื่อคือพูดง่ายว่าพอแมวลิงซ์มีประชากรมากขึ้นเนี่ยการล่าก็ล่าเยอะขึ้นนะครับก็ทำให้ประชากรของกระต่ายป่าเนี่ยมันลดลงพอลดลงแมวลิงซ์ก็ไม่มีอาหารกินนะครับก็ลดลงด้วยลักษณะนี้คำถามว่าอีมันจริงหรือเปล่านะครับบทนี้เนี่ยก็จะเป็นการหาคำอธิบายว่ามันเป็นอย่างนี้จริงเปล่านะครับนะเอาละเพราะฉะนั้นในนี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าที่แล้วแล้วมาเนี่ยนะครับนะถ้าเวลาเราอ่าเขาเรียกว่าไงครับไอ้ cycle พวกเนี้ยนะครับนะมันตอบสนองหรือว่าพูดง่ายว่าเอาเอา mathematical model มาเนี่ยนะครับมาอธิบายไอ้เรื่องแบบนี้ได้ได้ได้จริงหรือเปล่านะครับก็ปรากฏว่ามันมันก็ใช่แหละนะครับมันก็ใช่ถ้าเราทำเรื่องของ field demonstration หรือว่าพูดง่ายว่าถ้าเรามีการ manipulate บางสิ่งบางอย่างนะครับมันก็จะมันก็จะมีพูดง่ายว่าเป็นเช่นนั้นจริงนะครับเพราะว่าหลังจากที่เขาเรียกว่าไงฮะพอเราทำ smoothing มาแล้วเนี่ยนะมันก็จะได้อย่างเงี้ยสวยงามเชียวนะครับก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็น cycle ถูกไหมครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะอธิบายเรื่องของ predator prey oscillation หรือ predator prey relationship นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราสามารถอธิบายได้โดยมีเหตุมีผลนะมีเหตุมีผลนะครับแต่นะ ดูมันจะใช่แต่แต่แต่มันมีแต่ไอ้แต่เนี่ยต้องต้องระวัง นะครับ นะปรากฏว่าปรากฏว่ามันมีอยู่ใน ในหลายๆบริเวณหรือในหลายๆพื้นที่นะครับที่ไม่ได้เป็นไปตามไอ้ cycle แบบนี้ นะครับนะไม่ได้เป็นไป cycle แบบนี้ นะครับ นะ ผมบอกว่าพอพอไปสืบมาดูแล้วเนี่ยไอ้เอ๊ะทำไมมันถึงไม่เป็นอย่างนี้ ก็ปรากฏว่าไอ้ cycle ของกระต่ายป่าเนี่ยนะครับนะที่มันขึ้นมันลงมันขึ้นมันลงเนี่ยมันไม่ได้เนื่องมาจาก predatory effect นะครับนะแต่แต่มัน เนื่องมาจากว่าปริมาณอาหารที่ supply ให้กับกระต่ายเนี่ย นั่นคือตัวที่ควบคุมหลัก นะครับเดี๋ยวมันก็จะต้องไปดูต่อว่าไอ้ปริมาณอาหารหรือว่าไอ้ food supply เนี่ยที่มัน fluctuate มันเนื่องมาจากเหตุผลอะไร นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าเป็นอย่างนี้ predator prey interaction เนี่ยบางทีมันไม่ได้อยู่เฉพาะ couple ที่เป็นที่เป็นคู่นี้ละมันยังมีองค์ประกอบอื่นที่มามีผลด้วย นะครับ เอาล่ะทีนี้ทีนี้ มาดูอีกอันหนึ่งนะครับนะอีกตัวอย่างหนึ่งซึ่งเราผ่านมาแล้วก็คือ lemming หนู lemming นะครับนะ lemming เอ่ย อ่า wolf นะครับนะ wolf พวกหมาป่านะครับพวกหนู นะครับอันนี้ก็มีอันหนึ่งนะครับอย่าง lemming เนี่ยนะครับไอ้ lemming เนี่ยปรากฏว่า ประชากรของ lemming เนี่ยมีการอพยพ นะมีการอพยพแล้วก็โน่นนะครับนะ เวลาการอพยพเนี่ยคน มันคนเราเนี่ยไปตัดถนนมีการพัฒนาเข้าไปเนี่ยนะครับหนูมันก็ โดนรถชนตายบ้างเยอะแยะมากมายมหาศาลนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า เวลาการอพยพไปเนี่ยบางทีมันไม่รู้นะครับนะไม่รู้มันก็ตกหน้าผาตายอะไรแต่มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอันหนึ่ง ก็เขาศึกษาแล้วตัวนี้มีทำทำให้เกิดไอ้ mortality นะครับสูงมาก เพราะฉะนั้นมันก็จะมีผลทำให้ประชากรของพวกเนี้ยนะครับมันมัน fluctuate นะครับนะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็น cycle นะครับนะมีอาจจะ cycle สามถึงสี่ ปี หรือว่า เก้า ปี สิบ ปีแล้วแต่ cycle นะครับของของแต่ละชนิด นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างที่ที่เกิดขึ้นนะครับมันก็จะจะมี interval นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่านี่แต่ละปีนะครับนี่ช่วงละสองเดือนสองเดือนนะครับก็จะเห็นว่า มันมีลักษณะที่ที่ขึ้นขึ้นลงลง นะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นจริง นะครับสิ่งที่ข้อมูลปรากฏขึ้น ทีนี้ทีนี้ มันก็จะมา สู่คำอธิบายว่า ทำไมประชากรนะครับของสิ่งของไอ้พวกเนี้ยนะครับของสิ่งมีชีวิตเนี่ย นะครับนะ ถึง cycle ถึง cycle นะครับก็จะมีคำอธิบายต่างๆ มีทั้ง มีทั้งแบบที่เออฟังได้กับแบบที่แบบอืมไม่น่าจะใช่ นะครับอย่างแรกนะครับอย่างแรกก็บอกว่ามันเป็นเรื่องมาจากจากสภาพของภูมิอากาศนะ meteorological นะครับนะอันนี้เนี่ยไม่ไม่เขาเรียกไงคือสภาพภูมิอากาศเนี่ยเวลาเราพูดถึงสภาพภูมิอากาศนะครับ หรือพูดถึงไอ้ meteorological scale เนี่ยมันเป็นพื้นที่ใหญ่ นะครับปรากฏว่าถ้าถ้าเป็นพื้นที่ใหญ่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเฉพาะหนูนะ ที่จะต้องต้อง response หรือว่าต้อง synchronize กันเนี่ยมันมีชนิดอื่นๆได้ด้วย ที่จะต้องเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนะครับปรากฏว่ามันไม่มี correlation นะถ้าดูแล้วในรายละเอียดไม่มี correlation ระหว่างสภาพภูมิกาสภาพภูมิอากาศนะครับกับประชากรนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับนะใน large area นะใน large area เนี่ยมันก็ไม่มี peak ที่มัน synchronize นะครับว่าจะขอบเขตของภูมิประเทศที่เหมือนกันเนี่ยขอบเขตแค่นี้ ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ response เหมือนกันนะครับอันนี้คือ คืออสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคำอธิบายเนี่ยที่ว่าเนื่องมาจากว่าไอ้ population มัน cycle เนี่ยเนื่องมาจากว่าสภาพทาง ภูมิอากาศเนี่ยอันนี้ก็ ถือว่าตกไปนะครับนะใช้ไม่ได้ นะครับอันที่สองนะครับอันที่สองบอกอ๋อมันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยโดย random โดย random นะครับนะ random ก็คือหมายความว่า มันอาจจะขึ้นจะลง by chance นะมันมันเป็นลักษณะงั้น นะครับพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะไอ้คำว่า by chance เนี่ยมันจะต้องเอาคือคำว่าโดยบังเอิญมันจะต้องมันจะต้องเอาเครื่องมือมาตรวจจับว่าเฮ้ยแล้วก็ชี้ชัดว่าเอ้ยอันนี้มันโดยบังเอิญหรือเปล่า นะครับมันก็จะต้องใช้พวกเครื่องมือทางด้านสถิติ นะครับนะเอามาใช้ในการอธิบาย นะครับว่ามันเป็น cycle อย่างนั้นจริงไหม นะครับแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ฮะมันไม่ได้เป็น by chance หรือไม่ได้เป็น random จำนั้นนะครับมันจะมี cycle สามถึงสี่ ปีหรือ เก้าถึงสิบ ปี มันจะเป็นลักษณะนี้ ถ้าอย่างนี้ไม่ใช่ by chance แล้ว นะครับถ้าอย่างนี้ไม่ใช่ by chance แล้วเพราะฉะนั้น คำอธิบายที่ว่า population มัน มัน cycle ด้วยด้วยไอ้ random effect นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ไม่สามารถอธิบายได้ นะครับ อันที่สามอันที่สามเนี่ยเออเหมือนเมื่อที่ผมพูดเมื่อกี้ นะครับก็คือ predator prey oscillation ฟังดูเหมือนกับว่าจะเป็นคำอธิบายที่สมเหตุสมผลนะ นะครับแต่ว่า ไอ้ oscillation predator predator prey interaction เนี่ย นะครับมันเกิดขึ้นได้ หรือว่า ให้ข้อมูลที่ชัดเจนเฉพาะใน ใน lab scale หรือว่าอย่างที่บอกเราไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็น field experiment หรือว่าเป็นไอ้ laboratory experiment ก็แล้วแต่นะครับ แต่นั่นหมายความว่าเราไป manipulate บางสิ่งบางอย่าง นะครับ เพื่อที่จะให้ predator prey effect เนี่ยมันมันแสดงผลออกมา แต่ว่าคำถามคือว่าในธรรมชาติที่ถ้าเราไม่ได้ควบคุมอะไรเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่ครับ ไม่ได้เป็นอย่างนั้น เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าโดยปกติแล้ว predator เนี่ย นะครับยกตัวอย่างเช่นเราก็ได้ เวลาเราหิวขึ้นมาเนี่ย มาม่าเราก็กินถูกไหมครับ ไม่ได้หมายความว่าโอ้ฉันจะต้องกิน ข้าวหมูแดง อยู่เป็นประจำถ้าไม่มีข้าวหมูแดงฉันไม่กิน หรือว่ายังไงฉันก็ต้องทำต้องหาข้าวหมูแดงมากินไม่ได้ ไม่ใช่ถูกไหมครับแล้วเราหิวอะไรก็ได้ซาลาเปาก็ได้ น้ำหวานก็ได้ปาท่องโก๋ก็ได้ได้เพ เพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ predator นะส่วนใหญ่ก็จะเป็น generalist คือกินอาหารได้ ได้ได้หลายชนิดนะครับนะกินอาหารได้หลายชนิดชนิด แล้วก็เขาเรียกว่าเป็น อ่าคำว่า generalist หรือว่า diet breadth ที่มันกว้าง นะครับก็คือกินอาหารได้หลายชนิดนะครับแต่ predator อีกอันนี้นอกเรื่องนิดนะครับ ถ้าเป็น specialist ก็คือกินอาหารได้น้อยชนิดนะครับ อย่างเช่นแพนด้าอันนี้เป็นเป็น specialist นะเพราะล่อแต่ไม้ไผ่ นะครับ หรือว่าตัวกินมดนะมันก็จะกินอยู่แต่พวกที่เป็น ไอ้ มดหรือปลวกที่เป็นจอมปลวกลักษณะอย่างนั้น อันนั้นเป็น specialist นะครับ ทีนี้พอ predator ประพฤติตัวเป็น generalist หมายความว่าก็จะมี มีเหยื่อชนิดอื่นนะครับที่สามารถจะได้ล่าที่สามารถจะล่าได้ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าถึงแม้ว่า เหยื่อชนิดใดชนิดหนึ่งเนี่ยมันมีประชากรต่ำลงไปเนี่ยนะครับหรือมีประชากรลดลงไป predator ไม่ควรจะลดตาม ใช่ไหมในธรรมชาติ predator มันไม่ได้ลดตามนี่เพราะว่า predator มันมี switching นะครับเว้นเสียแต่ว่ามี prey อยู่ชนิดเดียวอันนั้นอ่ะใช่ นะครับแต่ถ้ามี prey ที่มันหลากหลายชนิดหรือ predator สามารถที่จะมีเป็นเป็นอ่าเป็น generalist ได้เนี่ย คำอธิบายเรื่องอ่า predator prey oscillation มาอธิบายเรื่องของไอ้ population cycle เนี่ยเป็นสิ่งที่ ยังไม่สามารถอธิบายได้ นะครับนะก็คือยังรับไม่ได้อะพูดง่ายยังรับไม่ได้ นะครับ ต่อไปคำอธิบายที่ สี่คำอธิบายที่ สี่เนี่ยนะครับก็เรียกว่า general adaptation syndrome หรือ stress theory อ่านะครับนะ general general adaptation syndrome ก็คือเรียก gas จี เอส จี เอส นะครับนะมันก็คืออะไร มันก็คือเรื่องของเขาเรียกว่ายังไงครับ พอ density เพิ่มอ่ะพอ density เพิ่มเนี่ยครับ มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของ พูดง่ายว่าพวกฮอร์โมนพวกนี้มันเหมือนกับจะไปกดนะจะไปกดไอ้ reproductive potential นะครับในขณะที่ถ้าประชากรมันมีความหนาแน่นมาก นะครับหรือจะไปทำให้ความสามารถในการต้านทานเชื้อโรคมันต่ำลงถ้าเป็นถ้ามีความหนาแน่นมาก พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยพอนั่นหมายความว่าพอประชากรหนาแน่นมากเนี่ยไอ้การความสามารถในการสืบพันธุ์ก็ลดลงมีลูกน้อยลงแล้วก็ความต้านทานเชื้อโรคนะครับคือความฟิตเนสของร่างกายมันก็มันมันสูญเสียไปมันลดลง นะครับเพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้ก็คืออัตราการตายเพิ่มขึ้น population ก็เลย crash ลงก็คือพังลง นะครับพังลงนะพอเป็นแบบนี้ตัวอย่างนะครับนะในกระต่ายป่าเป็นแบบนี้จริงๆเขาเรียก shock disease นะครับเกิดขึ้นอย่างอย่างนี้จริงๆนะ แต่ นะครับแต่ว่า แต่ว่า นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ ในธรรมชาติเนี่ยนะครับการที่เขาเรียกว่าไงครับ การที่ประชากรมันจะเพิ่มขึ้นได้อย่างหนาแน่นเนี่ยมันไม่ค่อยมี นะครับนะอาจจะมีในบางบริเวณที่ไอ้เรื่องของ dispersal มันถูก เขาเรียกว่าไงครับมันถูก limit เพราะไอ้เรื่องเนี้ยนะครับนะในธรรมชาติมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาอธิบายได้ในปรากฏการณ์ธรรมชาติ นะครับอันนี้ก็ไม่ผ่านเพนี่ สามสี่ ข้อแล้ว นะครับอ่ะต่อไปนะต่อไปอีกอันนึงเรียก Shitty Hypothesis หรือ genetic control นะครับ genetic control เนี่ยมีคำอธิบายว่าในประชากรเนี่ยมันจะมี สอง genotype หรือพวกมีสองกลุ่ม กลุ่มนึงเรียก aggressive genotype อ่าพวกนี้ดุดุดุ ก็เหมือนเราอะนะครับนะมันก็จะมีพวกกลุ่มที่ อ่าเรียกไงมุทะลุดุดัน หรือว่าอาจจะแบบก้าวร้าวเกเรไหนว่าไปกับอีกกลุ่มหนึ่งพวกนั้นเรียก aggressive type นะครับอีกกลุ่มเรียก placid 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 แปลว่าสงบราบเรียบ นะครับแต่ Placid Lake หนังเรื่อง Placid Lake ไม่ไม่ใช่หนังที่มันราบเรียบนะดูแล้วเออมันตื่นเต้นดีนะครับเป็นเรื่องจระเข้ ที่อยู่ในทะเลสาบ placid แปลว่าเงียบสงบสุขุมลักษณะนี้ทีนี้ aggressive aggressive นะครับ aggressive type เนี่ยนะมี natality ต่ำคำว่ามี natality ต่ำก็คือว่ามีมีลูกน้อย นะครับ placid lake อ่าไม่ใช่ตัวสี placid lake placid type นะครับ placid type ก็มี high natality ทำไมเป็นแบบนี้ เพราะว่าพวก aggressive เนี่ยลูกมันรอดได้ดี มันไม่จำเป็นจะต้องลงทุนกับลูกเยอะ แต่ว่าลงทุนเรื่อง aggressive placid เนี่ยคือมันไม่สู้ใคร เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ก้าวร้าวมันไม่ได้ป้องกันลูกเก่งก็เลยต้องมีลูกเยอะ นะครับ ก็เป็นอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นอย่างนี้มันพอเป็นแบบนี้แล้วเราจะเห็นว่าสอง genotype เนี่ย นะ ถึงแม้อยู่ในประชากรแต่เหมือนกับว่ามัน compete มันมันเขาเรียกว่าไงมันมันแทนทดแทนซึ่งกันและกัน นะครับทดแทนซึ่งกันและกัน นะทดแทนซึ่งกันและกันพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ พอพวกที่เป็น aggressive type เด่นก็คือ low natality ก็คือมีลูกน้อยประชากรก็ลด ถูกไหมครับนะเสร็จแล้วพอพวก aggressive type มีจำนวนลดลงพวก placid type ก็มีประชากรเยอะขึ้นถูกไหมครับ นะมีลูกมากครับพวกกลุ่มลูกมากแต่พอมีลูกมากไปเป็นไงก็ตายอีกไหนก็ลงมาอีกนะมันก็จะสลับกันไปนะครับอันนี้ก็เหมือนกับ ลักษณะของ natural selection ฟังดูดีนะ ฟังดูดีนะ นะครับแต่ว่าแต่ว่า อันนี้เขาเชื่อกันมาพักหนึ่งนะเชื่อกันมาพักหนึ่งว่ามันมีแต่ปรากฏว่ามันก็มี คนอยากรู้อะหรือว่าคนมือบอนหรือหัวบอนก็ไม่รู้นะ ไปดูว่าในสอง type เนี่ย aggressive type กับ placid type เนี่ย มันมีเรื่องของ genetic variation นะครับนะ ที่เป็นแบบนี้ไหม ปรากฏว่าทั้งในเรื่องของ อ ข้อมูลต่างๆเนี่ยไม่ มันไม่พูดง่ายว่ามันไม่มีความแตกต่างมากพอที่จะอธิบายหรือชี้ชัดได้ว่า มันเป็น impact ของ อ ของสอง genotype ที่มัน motivate สลับกัน นะครับ เพราะฉะนั้นคำอธิบายนี้เนี่ยดูเหมือนว่าก็ยังเรียก dubious dubious คือ มันยังมีพิรุธอยู่ยังไม่เนียนยังไม่เนียนเออได้แต่ว่ามันก็ไม่เนียน นะครับนะอันนี้คือคำอธิบายที่ห้า นะครับ นะต่อไปต่อไปอันที่หกอันที่หกนี่ดูเหมือนว่าดูเหมือนว่า มันจะมีการเอาปัจจัยอื่นซึ่งอยู่นอก couple คู่นี้ นะครับนะอยู่นอกไอ้ relationship เนี้ยเข้ามานะครับนะก็คือเรื่องของ nutrient recovery hypothesis นะครับ ก็ปรากฏว่ามีการศึกษาใน lemming เนี่ยนะครับนะในใน lemming นะครับนะเขาบอก at lemming peak lots of P and N tie up in lemmings and their fecal pellet ตอนที่ lemming มีประชากรเยอะเนี่ยครับนะเอาขี้ของ lemming ไปตรวจปรากฏว่ามีธาตุไนโตรเจนแล้วก็ฟอสฟอรัสเยอะ นะครับทีนี้ ไนโตรเจนกับฟอสฟอรัสเนี่ยเรา รู้แล้วว่ามันเป็นสะมันเป็นธาตุที่เป็น limited nutrient นะครับสำหรับพืชพูดง่ายว่าถ้าคุณใส่ปุ๋ย เอ็น พี จำได้ไหมปุ๋ยมี เอ็น พี เค ใช่ไหมอ่า N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัสถ้าใส่ปุ๋ย เอ็น พี เข้าไปเยอะๆเนี่ย นะครับมันก็จะทำให้พืชเจริญเติบโตดี เพราะฉะนั้นในเลมมิ่งที่มีตอนที่มี peak มากเนี่ยนะครับนะตอนที่มี peak มากคือมีประชากรอยู่เยอะ แล้วก็มี N กับ P อยู่ในขี้มันเยอะ ก็หมายความว่าช่วงนั้นก็จะมี ความอุดมสมบูรณ์ของอาหาร นะครับนะความอุดมสมบูรณ์ของอาหาร นะครับ พอเป็นแบบนี้แล้วนะครับถ้าในช่วงที่นะถ้าในช่วงที่ N กับ P มีน้อยนะคือพูดง่ายว่า เขาเรียกว่าไง คือพืชเนี่ยนะครับเอา N กับ P มาจากดิน ใช่ไหมครับพอเอาขึ้นมาปุ๊บถ้ามันตายลงไปแล้วก็ลงไปกลับไปอยู่ในดินมันก็เวียนได้แต่ว่านี่มันเข้ามาอยู่ในเลมมิ่ง นะครับพอเข้ามาอยู่ในเลมมิ่ง N กับ P ที่ supply กับพืชมันก็ไม่พอไม่พอก็พืชก็ลดคุณภาพลง ลดคุณภาพลงก็หมายความว่า หรือลดปริมาณลงด้วยนะครับหมายความว่าเลมมิ่งไม่มีอาหารจะกิน นะครับเพราะฉะนั้นเลมประชากรของเลมมิ่งก็คือก็ก็จะ crash นะครับนะ crash ลงไปเพราะฉะนั้น พอเป็นแบบนี้แล้วหมายความว่าประชากรของเลมมิ่งเนี่ยนะครับนะจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณอาหารหรือ food supply อ่าอันนี้ก็คือปัจอีกปัจจัยหนึ่งเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเลมมิ่งไม่ได้ ประชากรของเลมมิ่งไม่ได้ fluctuate เนื่องมาจากการถูกล่าแต่เนื่องมาจากว่าเลมมิ่งมีอาหารหรือไม่มีอาหาร นะครับอันนี้ก็เป็นคำอธิบายอันที่หกนะครับก็เรียกว่า nutrient recovery hypothesis นะครับซึ่งเป็นอย่างเงี้ยนะพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ พอ ทีนี้ใน เลมมิ่งมันอยู่เขต temperate มันไม่เหมือนบ้านเรานะครับการย่อยสลายเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้น ได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องใช้เวลา นะครับระยะเวลาหนึ่งที่ nutrient เนี่ยมันจะ return นะครับหรือมันจะถูก decompose พวก feces ต่างๆจะถูก decompose ไปเพื่อที่จะเป็น ready use to plant ลักษณะอย่างนั้นนะครับนะก็คือไปกลายไปเป็นไปเป็น plant nutrient มันก็ต้องใช้เวลา แต่พอเป็น nutrient อ่าพอเป็น nutrient ให้พืชใช้เนี่ยนะครับนะพืชสามารถใช้ได้พืชก็ recover ขึ้นมาอีกพอพอพืช recover ขึ้นมาก็คือประชากรอ่าจำนวนของพืชนะครับอาหารอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาอีกเลมมิ่งก็ตามขึ้นมาอีกนะครับนะเลมมิ่งก็ตามขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยอืมมันต้องใช่แน่ๆเลยถูกไหมครับนะ nutrient recovery hypothesis อย่างก่อนอย่างก่อนอย่าเพิ่งสรุปอย่าเพิ่งสรุปปรากฏว่าปรากฏว่า ก็มีคนคิดว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นในปีที่ในปีที่ ในปีที่พืชนะมีพูดง่ายว่าอาหารของเลมมิ่งเนี่ย มันห่วยแตก นะมันมีปริมาณไม่มากพอเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ต้องการให้ประชากรของเลมมิ่งมัน crash ลงนะครับมันต่ำลงหรือว่ามันมีอัตราการตายมากเราก็ให้อาหารมันเพิ่มสินะครับก็มีคนการมีคนทดลองก็คือพระเจ้าปู่เครปนะครับกับดีลอง นะครับก็ทดลอง นะครับก็เอาอาหารพูดง่ายว่าในในระยะเวลาที่มันเป็นไอ ไอ starvation period ของเลมมิ่งเนี่ยก็เอาอาหาร เพิ่มให้ไปก็คือ compensate มันจะชดเชยอาหารที่มันมันหายไปชดเชย เพราะฉะนั้นโดยทฤษฎีถ้าทำอย่างนี้แล้วประชากรของเลมมิ่งไม่ควรจะลดลงถูกไหมครับเพราะว่ามันมันไม่ได้ขาดแคลนอาหารนี่เราใส่อาหารเพิ่มให้ไป ปรากฏว่าไม่ฮะประชากรของหนูเลมมิ่งก็ยังลดลง เอาล่ะ ทีนี้ทำท่าปวดหัวแล้วเลย นั่นมันเกิดจากอะไรนะครับ ก็มาอันที่เจ็ดนะครับ อันที่เจ็ดก็เรียก time delay time delay เนี่ยเรา time delay มันก็เหมือนกับว่าอ่ามันก็จะมีคำหลายคำนะที่เราใช้กัน เช่นว่าเราหยุดแล้วท่านยังไม่หยุดไอ้คำว่าท่านยังไม่หยุดคือเราหยุดแล้วเราหยุดแล้ว แล้วท่านยังไม่หยุดก็คือท่านเนี่ยหยุดหยุดหลังจากเราไอ้นั้นน่ะตอนที่ท่านยังไม่หยุดไอ้นั้นคือ time delay นะครับหรือ momentum นะครับ momentum การเคลื่อนที่ของของของสสารอ่าของของ mass ของมวลเนี่ยนะครับมันก็จะมีโมเมนตัมเพราะฉะนั้นเวลาเราหยุดเนี่ยเราสั่งหยุดจึ๊กมันไม่ได้หยุดทันที ถ้าจะให้หยุดทันทีต้องใช้แรงมหาศาลแต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วไม่เหมือนเราเบรกรถอะเราจะเบรกให้จึ๊กทันทีมันเป็นไปไม่ได้ เว้นแต่เราชน ชนก็อาจจะยังไม่หยุดนะครับมันแล้วแต่ชนสมบูรณ์ชนไม่สมบูรณ์อะไรยังไงนะครับนะแต่ว่าถ้าเราจะหยุดมันเนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลาหรือใช้และใช้ระยะทางจำนวนหนึ่ง เพื่อที่จะหยุดและเช่นกันครับ การออกตัวหรือการเคลื่อนที่ให้มีความเร็วเพิ่มขึ้น มันก็จะต้องมีมีมีช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ในการที่จะกำลังเครื่องอะเร่งแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ออกมันยังไม่ไปทันทีไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียก time delay นะครับซึ่ง time delay เนี่ยเราแบ่งออกเป็นสอง สองลักษณะเป็น logistic growth เหมือนกันนะครับ คือพวกที่เป็นพวก discrete time นะครับ อันนี้อยากให้นักเรียนไปลองอพิสูจน์ดูว่านะครับในพวก discrete time ถ้า R นะครับถ้า R ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับคือ R อยู่ในช่วงเนี้ยนะช่วง R R อยู่ที่หนึ่งถึงสองนะครับมากกว่า สอง แล้วก็มากกว่าสามเนี่ยไอพฤติกรรมของกราฟจะเป็นยังไง การ fluctuate ของประชากรนะครับ แต่บอกไว้ได้เลยนะครับ R ถ้าอยู่ระหว่างหนึ่งกับสองก็จะเป็นเป็น damp นะครับนะเป็น damp นะก็คือ fluctuate มากนะครับ ถ้า R มากกว่า สอง ก็เป็น limit cycle นะแล้วก็ถ้า R มากกว่า สาม อันนี้รุงรังดูไม่รู้เรื่องเลยเออมันก็จะเป็นไงนี่ลองไปพิสูจน์ดูว่ามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับในพวกที่เป็นอ่า finite หรือว่าเป็นพวกที่เป็น discrete time นะครับอีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่ง time lag เหมือนกันเป็น time lag เหมือนกันนะเป็น delay delay มันก็คือข้อข้อ หก เมื่อกี้ครับนะเรื่อง nutrient recovery hypothesis เราจะเห็นว่า plant recover แล้วก็ lemming recover ตามอ่าเพราะฉะนั้นหมายความว่ามันก็มี delay เกิดขึ้นนะครับมันก็คือเอาเรื่องของ nutrient recovery hypothesis เนี่ยนะครับนะเป็นมามาอธิบายในเวอร์ชันของของ time lag model เสียนะครับนะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงถูกไหมครับมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลง ทีนี้ไอ้ time lag เนี่ยนะครับถ้าเราดูแล้ว population มัน cycle เพราะฉะนั้นพอมันเป็น cycle เนี่ยหมายความว่ามันมันเวียนมันเวียนรอบแล้วมันกลับมาที่เดิมเวียนรอบแล้วมันกลับมาที่เดิม มันก็เหมือนวงกลมนะครับนะมันก็เหมือนวงกลมเพราะฉะนั้นในเรื่องของวงกลมเนี่ยนะถ้าเราเอา x กับ y นะครับ x กับ y มา แกน x กับ y มาใส่ที่วงกลมนะครับ เดี๋ยวเราจะมีบทต่อไป แต่ว่าลองทำดูเล่นๆก็ได้นะครับนะพอเอา x กับ y มาใส่วงกลมมันก็จะแบ่งวงกลมออกเป็นสี่ภาค ใช่ไหมครับนะ ลองไล่ตามเส้นเส้นเส้นขอบวงกลมนะครับ เส้นรอบวงของวงกลมอะ ตาม section ต่างๆ แล้วลองอธิบายดูมันจะใช้ได้กับเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าใน continuous time ก็หมายความว่าประชากรเนี่ยมันมันเคลื่อนที่อยู่ตลอดลักษณะอย่างนี้นะครับ หรือเป็น instantaneous logistic growth model นะครับ นะเขาบอกว่า production of lag of lag เนี่ยก็คือ time lag เนี่ยนะครับ เราสมมุติให้เป็น tau นะตัว tau แล้วก็ R R ก็คือ R R เนี่ยนะครับ Malthusian parameter นี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นสองตัวเนี้ยนะมันก็จะมีมีผลกัน นะครับนะก็บอกว่าถ้า R tau ถ้า tau นะครับน้อยกว่าพายส่วนสอง นะพายส่วนสองพายมันสาม สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งใช่ไหมครับอ่าหารสองเข้าไปก็ประมาณสัก น้อยกว่าหรือประมาณ หนึ่งจุดหก อ่ามันก็จะ oscillate ไปอีกแบบหนึ่ง นะครับ oscillate ไปอีกแบบหนึ่งแต่ถ้า R tau นะครับ R tau นะ มากกว่าพายส่วนสอง อ่า มันก็จะ oscillate ไปอีกแบบหนึ่ง นะครับ อันนี้อยากให้นักเรียนลองไปทำดู นะบทนี้มีแค่นี้แหละ นะครับนะสิบแปดสไลด์เองนะครับ แต่ว่ามันจะให้concept เราว่า หนึ่งก็คือว่า ไอ้คำที่ว่าถ้าเราดูแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนิเวศวิทยามันไม่พอว่าคุณคุณออกแบบโมเดลมาแล้ว แล้วก็ไอ้ ข้อมูลที่ได้จากการศึกษาหรือว่าน่าจะมาจากการ ไอ้ experiment ของเราเนี่ยพอมันฟิตกับโมเดลแล้วเนี่ยมันจบมันมันไม่ได้เป็นแบบนั้น นะครับ สิ่งที่ นักนิเวศวิทยาทำก็คือว่าในธรรมชาติเราต้องเราควรจะเน้นในธรรมชาติ ว่าในธรรมชาติจริงๆแล้วมันมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า อันที่สองก็คือว่าพอมันเป็นไปตามโมเดลแล้วเนี่ย มันต้องหาคำอธิบายหลังจากนั้นว่าไอ้ที่มาสนับสนุนหรือว่าที่มาทำให้เป็นไปตามโมเดล หรือไม่เป็นไปตามโมเดลเนี่ยมันคือปัจจัยอะไร นะครับ นี่คือนิเวศวิทยา เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ มันจะอยู่เบื้องหลังของเบื้องหลังอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้คือการเรียนทางด้านนิเวศวิทยา นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่มอง เขาเรียกว่าไง เราจะไม่มองแล้วก็สรุปอะไรโดยโดยผิวเผิน ลักษณะแบบนี้นะครับ วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้สั้นนิดเดียวครับ นะแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ